สวัสดีค่ะ เอมมี่นะคะจาก Schneider ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของแอปช่างไฟ Schneider กันค่ะ นั่นก็คือแลกปุ๊บรับเงินปั๊บไม่ต้องรออีกต่อไปค่ะ โดยหลักๆนะคะ การใช้งานฟีเจอร์นี้ พี่ๆช่างไฟก็จะต้องมีแอปทั้งหมด 2 แอปก่อนค่ะ นั่นก็คือแอปช่างไฟ Schneider แล้วก็แอป True Money Wallet ค่ะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อพี่ๆช่างไฟซื้อสินค้า Schneider แล้วก็ตัดฉลากสะสมคะแนนเข้าแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาดูวิธีการเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินคืนกันค่ะ ก่อนอื่นก็กดไปที่แลกรางวัลค่ะ กดแลกรางวัลด้านล่างนะคะ จากนั้นเลือกรับเงินคืนเข้า True Money Wallet ค่ะ โดยจะสังเกตได้จากแบนเนอร์นะคะ แล้วก็กดแลกรางวัลที่เราต้องการแลกเข้าไปค่ะ ระบบจะขึ้นหน้าจอให้ยืนยันหมายเลขมือถือที่ลงทะเบียน True Money Wallet นะคะ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือ แล้วก็กดยืนค่ะ ระบบจะแสดงหน้าการแจ้งเตือนว่าได้เติมเงินเข้า True Money Wallet แล้วนะคะ โดยที่เงินจะถูกเติมเข้าแอป True Money Wallet ทันที หลังจากนั้นพี่ๆก็สามารถใช้จ่ายแทนเงินสดได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อของใน 7-Eleven จ่ายบิลเติมค่าโทรหรือเติมอินเทอร์เน็ตค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกและรวดเร็วกว่าฟีเจอร์ก่อนมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนยังไม่มีแอป True Money Wallet นะคะ มาทำตามขั้นตอนง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะคะ ค้นหาคำว่า True Money Wallet ค่ะ แล้วก็กดที่เมนูฉันนะคะ เลือกสมาชิกค่ะ กรอกเบอร์มือถือลงไปค่ะ กดยืนยัน แล้วก็รอรับ OTP นะคะ จากนั้นใส่อีเมล ถ้าไม่มีก็กดไม่มีได้ค่ะ แล้วก็กรอกรหัสบัตรประชาชนหรือสแกนบัตรนะคะ แล้วทำตามขั้นตอนง่ายๆตามนี้เลยค่ะ กรอกข้อมูลสำหรับติดต่อนะคะ แล้วก็ใช้มือเซ็นชื่อที่มือถือเลยค่ะ กดยืนยัน แค่นี้เองค่ะ พี่ๆก็สามารถมี Account True Money Wallet แล้วค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆช่างไฟก็สามารถแลกคะแนนเป็นเงินคืนง่ายๆ สะดวกรวดเร็วไม่ต้องรออีกต่อไปค่ะ หากมีปัญหาเรื่องการใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้ที่ข้อมูลข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ